รายการโปรด เมื่อผู้ใช้สนใจสินค้า แต่ยังไม่ได้ตัดสินใจซื้อ หรือมีการซื้อสินค้านั้นบ่อยๆ ผู้ใช้สามารถกำหนดสินค้าให้เป็นรายการโปรดได้ง่าย ไปดูวิธีกันเลยค่ะ เมื่อผู้ใช้งานอยู่ในหน้าแรกของแท็บหมวดหมู่ ให้ทำการเลือกสินค้าที่สนใจ โดยเลื่อนหน้าจอลงมาด้านล่าง แล้วทำการค้นหาสินค้าที่ต้องการได้เลยค่ะ เมื่อเจอสินค้ากดเข้าไป ระบบจะแสดงหน้าจอรายละเอียดของสินค้า จากนั้นให้กดปุ่มรูปหัวใจด้านล่าง เพียงเท่านี้ก็เป็นการเพิ่มสินค้าเข้าไปยังรายการโปรดเรียบร้อยแล้วค่ะ และอีกวิธีเป็นการเพิ่มแบรนด์ลงไปในรายการโปรด ให้ผู้ใช้งานกดไปที่แท็บแบรนด์ แล้วทำการค้นหาแบรนด์ที่ต้องการ โดยสามารถเลื่อนค้นหาได้ตามตัวอักษรด้วยนะคะ เมื่อเจอแบรนด์ที่ต้องการแล้ว กดเลือก ระบบจะแสดงหน้าร้านค้าของแบรนด์ โดยจะแสดงชื่อ เรตติ้ง จำนวนผู้ติดตาม และรายการสินค้าของแบรนด์ จากนั้นผู้ใช้งานก็สามารถกดปุ่มติดตามได้เลยค่ะ และถ้าหากผู้ใช้งานต้องการดูรายการโปรดทั้งหมด สามารถเข้าไปที่บัญชี เลือกรายการโปรด ระบบจะแสดงรายการสินค้าที่ทำการถูกใจ และแบรนด์ที่ทำการติดตามให้ทั้งหมดเลยค่ะ ในกรณีที่ต้องการเลิกถูกใจ หรือเลิกติดตามแบรนด์ ก็สามารถเข้าไปที่รายการสินค้าที่ต้องการ แล้วกดปุ่มรูปหัวใจอีกครั้งค่ะ ส่วนแบรนด์ก็สามารถกดที่ปุ่มกำลังติดตามอีกครั้ง ระบบจะทำการเลิกติดตามให้ทันทีเลยค่ะ